ถ้าใครที่เตรียมที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาถึงวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าหลายคนวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว จองตรงจองตั๋วไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถไฟรถทัวร์ต่างๆนะคะมีการจองกันเรียบร้อยแล้ว แต่พอมาเกิดสถานการณ์แบบนี้มาประกาศแบบนี้แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการคุมเข้มแบบนี้นะคะ หลายคนก็เริ่มชะงักและไม่สามารถเดินทางเข้าไปเพราะถ้ากักตัว 14 วันกลับมาทำงานไม่ได้ตายแน่ๆนะคะ ดังนั้นนะคะติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นนโยบายของกระทรวงคมนาคมบอกแล้วนะคะ ถ้ามีการยกเลิกการจองตั๋วการเดินทางในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับเงินคืนแล้วที่สำคัญจะมาหักค่าธรรมเนียมต่างๆ ไม่ได้ด้วยนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
ครับอันนั้นเป็นกรณีแรกนะครับนอกเหนือจากนี้ก็สั่งให้มีความเข้มงวดในเรื่องของการตรวจคัดกรองแล้วก็เพิ่มทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับในการที่เข้าไปช่วยดูแลนะครับในเรื่องของระบบสาธารณสุขอะไรต่างๆอันนี้เข้มงวดอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นขบวนรถตัวสถานีต่างๆนะคะ ก็มีการทำความสะอาดทุกๆชั่วโมงนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ
ครับแล้วก็ตรวจสอบรวมไปถึงทางด้านของคัดกรองพนักงานด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะทางด้านของผู้ใช้บริการนะครับแต่ว่าต้องคัดกรองพนักงานผู้ให้บริการทุกระบบต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทำความสะอาดมือโดยน้ำยาในการพ่นเชื้อนะครับแล้วก็ตรวจสอบอุณหภูมิก่อนที่จะให้บริการทุกครั้งเลยโดยให้ทำสมุดตรวจสอบนะครับต้องจดบันทึกแรงต่างนะอุณหภูมิก่อนและหลังการให้บริการเป็นอย่างไรการปฏิบัติงานก็ต้องทำอย่างเข้มงวดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญมาตรการนี้เลยนะคะ กระทรวงคมนาคมเขามีการคุมเข้มเลยให้ทุกหน่วยงานนะคะ รายงานรายชื่อหรือจำนวนข้าราชการพนักงานผู้ติดเชื้อแบบรายวันทุกวันเลย ต้องรายงานอย่างเคร่งครัดนะคะ รายงานไปที่ไหนคะรายงานไปที่กองกลางนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะรวมไปถึงเรื่องมาตรการการกำกับดูแลต่างๆเขาบอกว่าทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกับการให้บริการสาธารณะการเดินทางกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเข้มงวดแล้วตอนนี้เราเชื่อว่าหน่วยงานในกระทรวงคมนาคมเนี่ยทุกคนก็ต้องเริ่มไปตรวจเชื้อ แต่ก็ผู้บริหารจำนวนไม่น้อยนะคะก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการกักตัวค่ะ แต่ว่าการทำงานการคุมเข้มโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์นี้เราเชื่อว่าทุกคนยังสามารถทำงานและก็คุมเข้มมาตรการต่างๆ ได้ค่ะ
ครับมาดูการเดินทางในแต่ละประเภทกันนะครับเริ่มจากทางฝั่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟท.ตอนนี้ก็ออกมาระบุนะครับว่าจากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดระลอกนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงมีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการควบคุมป้องกันแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงเนี่ยนะครับล่าสุดทางฝั่งของรฟท.ก็ได้มีการกำหนดมาตรการในการช่วยเหลือภาคประชาชนที่อยากจะงดการเดินทางในช่วงเวลาของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็คือวันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้รายละเอียดยกตัวอย่างนะครับอย่างแรกผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วโดยสารตั๋วนำเที่ยวเป็นรายบุคคลและถ้าหากว่าซื้อล่วงหน้านะถ้าอยากจะงดการเดินทางเนี่ยก็สามารถติดต่อขอคืนค่าตั๋วโดยสารได้เป็นกรณีพิเศษอันนี้เต็มราคาก่อนที่ขบวนรถเนี่ยจะออกอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงนะครับ
ที่สำคัญนะคะสำหรับบางคนนะคะชำระด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งชำระเป็นเงินสดนะคะจะได้คืนเนี่ยเฉพาะเงินสดนะคุณจะเอาราคามาเหมารวมจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้นะคะหรือไม่งั้นนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนการเดินทางไปได้เก็บสิทธิ์จากตรงนั้นไปค่ะ
ครับส่วนคนไหนก็ตามที่เดินทางแล้วก็มีการซื้อตั๋วเป็นหมู่คณะเลยนะครับรวมไปถึงตั๋วนำเที่ยวหมู่คณะตั๋วสำหรับเช่าขบวนรถพิเศษโดยสารแล้วก็ตั๋วเช่ารถโดยสารไว้ล่วงหน้านะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับขอคืนเงินตั๋วค่าโดยสารเป็นกรณีพิเศษเต็มราคานี่เหมือนเดิมแต่ ยกเว้นหน่อยนะครับจะต้องเข้าไปพูดคุยกับเขาเนี่ยขอคืนเนี่ยนะฮะก่อนวันเดินทางไม่น้อยกว่า1วันนะคือถ้าเป็นรายบุคคลเนี่ยล่วงหน้าได้สัก3ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นหมู่คณะเนี่ย1วัน
ค่ะ 1วันเพราะว่ามันเป็นกรุ๊ปไงก็ต้องมีการเช็ครายละเอียดส่วนคนที่จองทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องกังวลนะเขาคืนเงินให้เต็มจำนวนเพียงแต่ว่าเราต้องแนบตั๋วอินเทอร์เน็ตที่เราจะใช้ในการโชว์เวลาเราจะเดินทางก็จะได้เงินคืนเต็มจำนวนเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับก็ส่งไปที่อีเมล passenger นะครับขีดแล้วก็ @railway.co.th นะครับ
ใช่ค่ะหรือจะไปติดต่อที่ช่องจำหน่ายตั๋วของสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะคะตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนเป็นต้นไปนะคะหรือสอบถามข้อมูลนะคะที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือ 1690 นะคะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะครับที่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับปรากฏว่าก็ยังพอมีผู้โดยสารนะครับทยอยเดินทางกลับอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขบวนรถระยะใกล้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีบ้านภาชีตะพานหินสภาพการโดยสารโดยทั่วไปเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับทุกๆปีนะครับ
ใช่ค่ะจังหวัดนี้ที่เขาไปได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน 41 จังหวัดที่มีการคุมเข้มเรื่องว่าจะต้องมีการกักตัว
ครับ
14 วันนะคะมาดูรถทัวร์บขส.กันบ้างนะคะต้องบอกเลยว่ารอบนี้บขส.ก็จองเต็มเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจเพราะว่าบางจังหวัดไปแล้วต้องกักตัวก็เปิดช่องทางให้มีการคืนตั๋วโดยสารได้นะคะเรื่องนี้ทางผู้บริหารของบขส.นะคะก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะพบว่านะยังไม่มีการคืนตั๋วแต่อย่างใดนะคะโดยเฉพาะรถที่จะเดินทางนะคะในช่วงเที่ยวขาออกนะคะวันที่ 9 ถึง 11 เมษายนเขาบอกโอ้โหจองเกือบเต็มทั้งหมดทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญนะคะทางกระทรวงคมนาคมเองก็มีคำสั่งด้วยถ้าพี่น้องประชาชนนะคะมีความประสงค์จะขอคืนตั๋วโดยสารนะคะคืนได้แล้วก็บขส.ต้องคืนเงินเต็มจำนวนด้วยจะมาบอกหักค่าธรรมเนียมตรงโน้นตรงนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นได้รับเต็มจำนวนค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแจ้งล่วงหน้านะครับแล้วก็ไปติดต่อเนี่ยไม่น้อยกว่า3ชั่วโมงก่อนการออกเดินทางนะครับส่วนผู้โดยสารที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเราชนะแล้วก็รวมไปถึงโครงการมาตรา33เรารักกันเนี่ยนะครับไม่สามารถขอคืนเงินตั๋วได้นะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ที่เล่ากันไปก็คือสามารถแจ้งเลื่อนการเดินทางได้นะแต่ว่าก็คล้ายๆกับในช่วงมาตรการที่ผ่านมาครับคือต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3ชั่วโมงนะครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะได้มีการบริหารจัดการได้
ค่ะก็ต้องรับรู้รับทราบเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีเรื่องของการบริหารจัดการเขาบอกมีข้อมูลล่าสุดเข้ามานะคะ 9 เมษายนนะคะมีผู้โดยสารนะคะนำตั๋วโดยสารบขส.มาคืนแล้วนะคะทั้งหมดนะคะ 4,160 ใบแต่ถ้าเทียบกับยอดจองล่วงหน้านะคะที่มีการจองกันมาทั้งหมดอยู่ที่ 26,582 ใบหรือ 26,582 ที่นั่งนะคะคิดเป็นสัดส่วนถ้าดูแล้วนะคะที่มีการคืนเนี่ย 6.58% ยังไม่ถึง 10% เลยคุณอีก
ใช่ครับเพียงแต่ว่า3วันล่าสุดเนี่ยนะครับตั๋วโดยสารที่มีการจองล่วงหน้านะครับที่อยากจะเดินทางในวันที่9เมษายนนี้ก็คือวันนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีผู้โดยสารที่ขอคืนตั๋วโอ้เยอะสุดเลยนะ 1,074 ใบ ส่วนใหญ่นะครับก็เดินทางในเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะไปทางฝั่งของภาคอีสาน เช่น กรุงเทพไปที่สกลนคร กรุงเทพนครพนม กรุงเทพอุบลราชธานี อันนี้ยกเลิกมากที่สุดเลยนะครับ
ใช่ทำไมรู้ไหมเพราะว่าเป็นจังหวัดเส้นทางสายไกลและเป็นจังหวัดที่เขาอยู่ใน 41 จังหวัด
ครับ
ที่มีการประกาศนะคะคุมเข้มนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะบขส.เขายืนยันว่าแม้จะเริ่มมีการทยอยคืนตั๋วก็ตามนะคะแต่เขายังจัดรถให้บริการรองรับนะคะโดยเฉพาะเที่ยวไปนะคะกว่า 5,000 เที่ยวนะคะรองรับผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า 100,000 คนแต่ที่สำคัญต้องปฏิบัติตามนะคะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะแล้วก็ต้องมีการสแกนนะเมื่อเข้าไปที่สถานีด้วยค่ะ
ครับส่วนทางด้านของสายการบินไทยเวียดเจ็ตตอนนี้ก็ออกมาตรการในการช่วยเหลือผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากการปรับเปลี่ยนตารางการบินด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 เมษายนนี้แล้วก็ได้รับการแจ้งเปลี่ยนแปลงเวลาในการบินแต่ถ้าว่าไม่สะดวกในการเดินทางของเวลาใหม่เนี่ยนะครับหรือว่าผู้โดยสารที่ต้องการรับการชดเชยเป็นการเก็บวงเงินค่าบัตรโดยสารสามารถคลิกไปที่เมนูด้านล่างตรงที่เขียนว่า Credit Voucher นะครับเพื่อเป็นการเลือกรับการเก็บวงเงินในรูปแบบบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ใช้ในรอบถัดไปนะครับ
และเราเชื่อว่าสายการบินอื่นๆนะคะพอไปเจอจังหวัดที่มีการคุมเข้มนะคะเขาก็มีมาตรการผ่อนคลายในการเรื่องของการคืนตั๋วหรือเลื่อนตั๋วหรือชะลอยืดเวลาไปได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยครับ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ และถ้าว่าคุณผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดรับชมรายการแบบสดๆ ก็ไปที่นี่ครับ Facebook TNN Live หรือว่าตามช่องทางอื่นๆ ก็ได้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมนั้นสะดวกเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ